ปลาทูแดดเดียวนะมาเนาะ
จ้า
มันเป็นเหมือนเพื่อนก็เรียกแดดเดียว
เด็ดเดียวแล้วก็ มักต้นเช้าและต้นเถียงตาก
ครับ
นั่นเลยเหยียบกับเด็ด
โอ้ใช่ใช่ปลาอะไรนี่มา
เลยก็แห้ง ใช่ปลาทูเค้ก
ปลาทูเค้ก
จ้า
นี่ครับพี่น้องใช่ปลาทูเค้ก
ปลาทูมันนวลนิ่ม
ครับ นวลนิ่มร้อยนอ
โรยโรยป่าเนี้ยโรย
นะ เออวิธีการทำทำปลือมา
อ่าเลยก็ พอมันเป็นตัวอยู่แบบนี้ เลยก็จะผ้าล้าง
อืม
ผ้าล้างเลยก็ เคี่ยเคี่ยเคี่ยโถงมันออก
ครับ
เลยก็ซ้ำเสร็จแล้วตอนนี้วิธีมันไม่อยากพอตอนล้างก็มาเจ้าไปล้าง
ครับ
เลยก็เด็ดน้ำรดพ่นกับโรยเลยก็เด็ดน้ำ
มีเคล็ดลับอะไรบ้างไหม
มีเกล็ดลับก็ต้นมักก็
อ่าต้นมักเนาะที่ไม่เหมือนคนอื่นนั่นคืออะไรต้นมักคือ
ต้นมัก เตรียม ต้นมักนั้น
ใส่อะไรมั่ง
มาเนี่ยก็ใส่เกลือ
ใส่เกลือ
แล้วก็ใส่ เติมทิพ
เติมทิพย์
นิดนึง
อ่า
แล้วก็ ภูเข้าทองนิดนึง
ภูเขาทองนิดนึง
แล้วก็ไทยดำนิดนึงจ้าตอน
อ่าฝากไปทำกันได้กับพี่น้องปลาแดดเดียว
จ้ามาซ้อเองจ้า
ของมาซอเนาะอ่ะ
จ้าคงมาซ้อเองตามมาซื้อได้จ้าสุดเบอร์จ้า
ตามมาซื้อได้ครับของมาซอสุดเบอ ร์